วันนี้เวลา 18:56 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลทรงเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 รัฐบาลจัดงานสโมสรสันนิบาตขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล โดยในปีนี้มีการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุดอาศิรวาทราชสดุดีและการบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชาโดยดุริยางค์กรมศิลปากร ทั้งนี้รัฐบาลได้เชิญพระราชวงศ์คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีประธานและรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญประธานคณะกรรมาธิการสามัญสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำคณะทูตานุทูตพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมในงานด้วย